ตอนนี้ตัว iPad Gen7 ตัวนี้มันลดกระหน่ำเลยเหลือ 5,900 ถึงจะจ่ายล่วงหน้า 2,500 บาท มันจะเอาไป สวัสดีครับ ข่าวด่วนๆเลยครับ ตอนนี้ iPad ที่ truemove นะครับ ที่ truemove Shop นะครับ ตัวนี้ iPad Gen7 นะครับ ตัว Wi-Fi เหลือแค่ 5,900 บาท แล้วก็เหมือนแลกซื้อ Apple Pencil ได้ด้วยในราคา 1,990 บาท ก่อนหน้านี้ AIS เอามาขาย 7,900 บาทนะครับ แล้วก็แลกซื้อ 1,990 บาท ผมว่าถูกแล้วนะ ตัวนี้เหลือ 5,900 บาท แล้วก็จ่ายล่วงหน้า 2,500 นะครับ ส่วนแพ็กเกจนี้ก็จะเป็น 1,099 บาทนะครับ ส่วนตัวที่ลดลงมาก็จะเป็น 7,900 บาท คือตัวเก่าของ AIS แหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Apple Pencil ตัวนี้ก็ 1,990 บาทเท่ากัน แต่ตัวแพ็กเกจเนี่ยของราคา 7,900 อ่ะ มันจะใช้แพ็กเกจแค่ 599 บาทเท่านั้น และตัว Cellular นะครับ เริ่มต้นที่ 9,400 บาท จ่ายล่วงหน้า 2,500 บาท แพ็กเกจเริ่มต้นก็จะเป็น 1,099 บาท แล้วก็ขยับขึ้นไปก็จะเป็น 11,400 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้แพ็กเกจ 599 จ่ายล่วงหน้า 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเบาหน่อย แต่ว่าที่มันคุ้มคืออะไรรู้ป่ะ แลกตัวนี้แค่ 1,990 บาทนะครับ แล้วก็เริ่มต้นตอนนี้รีบไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าของมันจะหมดหรือว่ามันจะมี Gen 8 ออกมาหรือเปล่าตามที่ผมเคยพรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัว iPad Gen7 ตัวนี้มันลดกระหน่ำเลยเหลือ 5,900 ถึงจะจ่ายล่วงหน้า 2,500 บาท มันจะเอาไปลบ 10 เดือน 10 เดือนก็คือ 250 บาท ลบจำนวน 10 เดือนที่เหลือก็ลบ 1,090 บาทไปก็เหลือประมาณ 790 กว่าบาทนะครับ โดยประมาณ ใครชอบก็อย่าลืมไปจัดเลยรีบเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มีข่าวมาฝากกันแค่นี้ครับ ใครอยากได้ก็รีบไปจัดเลยนะครับ เดี๋ยวของมันจะหมดนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ